ผมมื้อนี้เฮากับมาทงมาทานะครับมื้อนี้ผมมาพ้อฮังผึ้งครับ มื้อนี้ผมก็เลยคิดแผนการนะครับผมเดี๋ยวฮังผึ้งนะครับมื้อนี้มาติดตามเบิ่งกันได้เลยครับ ผมก็ได้จูดแล้วนะครับ บัดนี้ครับเฮาสิเข้าไปเอาฮังผึ้งกันครับ
โอ้ยตาโปวะเนาะ
นี่นะครับผม เข้าไป นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ
ภารกิจเอารังผึ้งนะคะ โอ้ยน่ากลัวมากเลย จะได้กินอะไรในวันนี้ เอามาสำเร็จแล้วนะคะโอ้ยเก่งมากเลย
ถือ ดูต่อ
เดี๋ยว ฟังหน่อยเถอะ
ไป ออกมาครับ
วันนี้ไม่มีผู้บาดเจ็บ
นี่ครับ โอ้มัน โอ้ย เดี๋ยวนะครับ
สีสวยมากเลย บ่ต้องล้นคักเด้อมันขิว
โอเคครับ นี่ครับผมภารกิจของเราครับ
แทนไม่โดนตอด
เป็นไงครับผม